ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะ ในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามียำวุ้นเส้นแก้วนะคะ มีใส่กุ้งสดปลาหมึกแล้วก็หมูยอนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วฟ้ายังไม่กินข้าวมื้อเช้าเลยนะคะ บอกเลยว่าหิวมากๆเลย เก็บแรงไว้กินยำดีกว่าเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ากินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนปลาหมึก อืม ปลาร้านัวมากปลาหมึกอร่อยมากฟ้านะคะ สั่งที่ร้านบอกว่าขอรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเลย อืม ทุกคน หมูยอดีมาก เรามาลองชิมกุ้งกันดีกว่า อืม กุ้งแบบกรุบมาก อือหือ วุ้นเส้นแก้วจ้า อร่อยไปหมดเลยทุกคนละมุนละไม รสชาตินี่คือจัดจ้านมาก แซ่บถึงทรวงใน อืม ใครชอบกินวุ้นเส้นแก้วแบบฟ้าบ้างกรึบอร่อยมาก อืม อร่อย คนดู ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามียำวุ้นเส้นแก้วนะคะ มีใส่กุ้งสดปลาหมึกแล้วก็หมูยอนะคะ ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ บอกได้เลยว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วฟ้ายังไม่กินข้าวมื้อเช้าเลยนะคะ บอกเลยว่าหิวมากๆเลย เก็บแรงไว้กินยำดีกว่าเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ากินกันเลยดีกว่าค่ะ นี่ทุกคนปลาหมึก อืม ปลาร้านัวมากปลาหมึกอร่อยมากฟ้านะคะ สั่งที่ร้านบอกว่าขอรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเลย อืม ทุกคน หมูยอดีมาก เรามาลองชิมกุ้งกันดีกว่า อืม กุ้งแบบกรุบมาก อือหือ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ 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 ฮัล ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเจอกับฟ้านะคะในช่อง Farpond Channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนฟ้ามียำวุ้นเส้นแก้วนะคะมีใส่กุ้งสดปลาหมึกแล้วก็หมูยอนะคะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงแล้วฟ้ายังไม่กินข้าวมื้อเช้าเลยนะคะบอกเลยว่าหิวมากๆเลยเก็บแรงไว้กินยำดีกว่าเนาะอ่ะทุกคนอย่ารอช้ากินกันเลยดีกว่าค่ะนี่ทุกคนปลาหมึก อืม ปลาร้านัวมากปลาหมึกอร่อยมากฟานะคะ สั่งที่ร้านบอกว่าขอรสชาติเผ็ดเปรี้ยวเลย อืม ทุกคน หมูยอดีมาก เรามาลองชิมกุ้งกันดีกว่า